ยิ้มสวย ยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ไปเอานมเด้อจ้าเด้อ ไปเอา ยิ้มสวย เปิดเพลงใด เปิดเพลงใดให้ลำก็ลำโลด ว่าแต่บ่ติดลิขสิทธิ์
นี่มันจะเป็นนางรำตัวจริงเหรอ
จ้า รำได้ทุกสถานการณ์นะคะ สวยมากค่ะ สวัสดีทุก
มีดนตรีก็ได้ที่หนึ่งคุณนะคะ
เลิศ สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน รอชมในคลิปนะคะ สวยมากค่ะ เอาเพลงละ5 นาที จ้าเปิดเพลงหยังก็รำไปเลยเด้อ สวยค่ะแม่ ฝนเริ่มตกแห้งแล้วเด้ แม่ปุ้ยฝนเริ่มตกแห้งแล้วนะคะ เปลี่ยนเพลงให้เพิ่นก่อน ตะล่ำในดอกก็ล่ำล่ำไปเลย สวยค่ะแม่สวยค่ะ เลิศ ฝนตกแล้ว ตั้งจิตตั้งใจเด้อแม่เด้อห้าวบัดนี้ ฝนก็ตกแล้วพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เออ เห็นบ่เก่งคือหยังนี่เลิศคือหยังขนาดดนตรีบ่เข้ากันก็ยังรำได้ นี่แหละเขาเรียกว่า ตั้งใจที่จะรำสวยมากค่ะนะคะ เดี๋ยวหนูสิเปิดเพลงเบิ่งนครพนมให้ ปิดเสียงไว้ก่อน รำต่อไปอย่าหยุดนะคะ แม่ปุ้ยสวัสดีค่ะ งานอะไรคะนะคะ งานวันเกิดนะคะ ลูกสาวฮองเฮานาประเทศฮ่องกงนะคะรำถวายนะคะ เจ้าปู่นะคะ สุวรรณคราชแม่ย่า นะคะ แม่ย่าแก้วคำกองนาคินีนะคะ วันนี้เรารำถวายปู่ใหญ่เลยนะคะ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา แล้วก็องค์ปู่นคราชทุกๆพระองค์นะคะ ปู่สุวรรณคราชและเจ้าย่า แก้วคำกองนาคินีนะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่ก็นะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้องเคซี่ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ หนูก็จะไปเปิดเพลงที่ชาวบ้านเพิ่นซ้อมมาเด้อจ้าเด้อนะคะ สวยงามค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่านางรำมืออาชีพรำได้ทุกสถานเพลง ปาด คนแรกคือสิบ่กินข้าวมาเนาะยิ้มสวยลิปสติกแดงสวยงามนะคะ ขอให้นะคะ พี่นาฮองเฮาแล้วก็นะคะ ค่ะลูกหลานนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ฮองเฮานามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ถวายรำนะคะ
เฮงเฮงปังปังนะคะ
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาองค์ปู่สุวรรณนคราชแม่ย่าแก้วคำกองนาคินีและสายานคราชองค์ปู่นคราชทุกๆพระองค์นะคะ ก็นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนสมมติอยู่ในโลกใบนี้ แต่สมมุติว่าเราทำดี เราก็ทำในสิ่งที่ดี เราเดินทางไปด้วยความเชื่อความศรัทธา พระพุทธศาสนาต้องสืบต่อไป นาคสร้างวัดคนสร้างนาคคนสร้างสรรค์สิ่งแต่ดีสิ่งแต่งาม ก่อนที่เราจะรำเราก็ต้องไปกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบผู้เป็นเจ้าอาวาสแห่งสถานที่วัดศรีวิไลเพื่อบอกเพื่อกล่าวเพื่อขอขมากรรม เพื่อขออนุญาต เหนือสิ่งอื่นใดเหนือพญานาคทั้งปวง นั่นก็คือ
ใส่เสื้อ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหนือพญานาคทั้งปวงก็คือพระสงฆ์ผู้ที่ นะคะสืบทำรุบำรุงพระศาสนาสืบวัฒนธรรมสืบพระพุทธศาสนาของเฮาก็คือพระสงฆ์ที่เพิ่นบิณฑบาตเนี่ยพระสงฆ์ที่มีชีวิตนี่แหละจ้ะก่อนที่เราจะไหว้พญานาคนะพญานาคก็ต้องไหว้พระอยู่แล้วนะคะ เห็นพระสงฆ์เพิ่นอยู่ไสเพิ่นไปธุดงค์ทางใดนะคะนั่นแหละค่ะน้ำเปล่าอยู่ในมือเฮาไปจอดซื้อมาถวายบ่ต้องไปคิดว่าเป็นพระสงฆ์อีหลีบ่ในเมื่อใจเราที่จะทำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นณ เบื้องหน้านี้ก็ล้วนแต่สมมุตินะคะ แต่เราสมมุติในทางที่ดีที่งามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประเพณีและรอยยิ้มนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าทุกคนนะคะล้วนนะคะใช้ชีวิตนะคะด้วยนะคะใช้นะคะปัจจัยเป็นแรงผลักดันในการดำรงชีพนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บางครั้งนะคะ น้ำใจคนก็มากกว่าน้ำใจเงินนะคะ เสียสละเวลาอันมีค่านะคะ มารวมตัวและเกิดกำลังกายกำลังใจ นะคะ เกิดความสามัคคี เกิดความสุขความเจริญณวันนี้และวันหน้าความสุขความทุกข์มันมีในมนุษย์ทุกคนนะคะ สาธุสาธุการนะคะ สาธุเด้อนะคะ ขอให้เจ้าปู่สุวรรณนาคราชนะคะ แม่ย่าแก้วคำกองนาคินี จงประทานทรัพย์ประทานพรให้กับลูกหลานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ผู้ที่ถวายรำถวายผลไม้เครื่องสักการะบูชาอาหารการกินต่างๆ และผู้ที่มารำขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ หลังจากที่เรารำแล้วเราก็มี ขนมหวานแจกด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับฮองเฮานาฮ่องกงนะคะรำให้ลูกสาววันคล้ายวันเกิดลูกสาวอายุครบ 36 ปีนะคะ นางรำฝนตกนะคะ เพลงนะคะ ก็เป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าเป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ FC ก็นะคะ จะไม่ได้เห็นนะคะ นางรำก็มีความนะคะ ตั้งใจนะคะ ตั้งจิตตั้งใจ The show must go on ทุกท่าทุกรำนะคะ นะคะ อธิษฐานนะคะ กล่าวชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านในใจนะคะ แล้วก็ขอพรนะคะ ขอเบิกทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เจ้าอาวาสผู้เป็นประธาน ณ วัดศรีวิไลแห่งนี้นะคะ แล้วจั่งขอพรองค์ปู่นาคราช แล้วก็ขอให้โบสถ์นะคะ วัดห้วยน้ำเที่ยงของเฮา กำแพงแก้วของเฮาสำเร็จ มีผู้มาร่วมทำบุญของเฮา น้องเคซี่เชื่อว่า ณ วันที่น้องเคซี่เข้ามาสถานที่แห่งนี้ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มี FC เพิ่นกะซอยเด้อค่ะ ในการมาเป็นกฐินออกพรรษา ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อ น้องเคซี่ก็สิเข้าไปคือกัน
มหาลาโภ ประสิทธิเม ทุติยัมปิ สี ประสิทธิเม ตติยัมปิ สี แก้วคำกองนาคีนีวิสุทธิเทวี มหานาคี
พนมมือหลับตาเด้อจ้า เด็กน้อยก็จบแล้ว เห็นบ่ พอจบแล้วเพิ่นก็ฝนตกให้เฮาพอดี น้องเคซี่มาฝากแต่ความดีความงามไว้เด้อจ้า น้องเคซี่ก็บ่ได้อยู่ตลอดไปเด้อจ้าเด้อ ให้จบ ให้จบเด้อจ้า สาธุนำกัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาธุค่ะ